สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ นะมีรถกระบะ ขับสี่นะหรือว่ารถขับ เคลื่อนสี่ล้อนะ โฟร์ wheel นะครับเข้ามาใหม่สองคัน อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาจอดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดผมก็ขอรีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะครับว่าสภาพแรกเข้า เป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะ เอาไปจอดโชว์หน้าร้านสวยๆ นะครับ ขอให้ดูเบื้องหลังก่อนนะครับ รับเข้ามาจากมือผู้ใช้งานเนี่ยสภาพแบบไหน นะฮะ แล้วก็ หลังจากเก็บงานไปเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สามารถที่จะโอนจอง ล็อกรถจัดไฟแนนซ์รอได้เลยนะครับ นะไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการเก็บรายละเอียดเก็บงานนะครับเก็บให้ทั้งทุกจุดอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองคันนี้นะครับเป็น model year ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ E Plus นะเป็นตัว E Plus นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะราคาเปิดมา หกแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับทั้งสองคัน นะราคาเดียวกันปีเดียวกัน นะครับ อ่ามาดู รายละเอียดรอบคันกันนะครับ อ่ะจากคันแรกไปก่อนนะครับ นะ สภาพแบบนี้เลยนะครับที่เข้ามานะสีขาว นะรถเนี่ยยังไม่มีผ่านการทำสีเลยนะนะครับ ยังไม่ผ่านการทำสี นะ คือสภาพสีนี้สีขาวเดิมแท้โรงงานเลย นะฮะยังไม่ได้ล้างด้วยนะฮะ แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับนะรัดยางบิดโตนปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นเลยนะ นะฮะ ก็ถือว่า สภาพยาง นะเกือบเต็มร้อยแหละนะครับ นะฟิล์มมีนะครับ นะหลังคาแคลิบอยสภาพสวย นะครับทั้งสองคันเลยนะครับสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ diff lock นะโลโก้ไฮลักซ์รีโวนะครับ ชัดเจนขนาดใหญ่ นะ ประมาณนี้ด้านหลังก็จะเป็นออปชันในเรื่องของไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็กล้องมองขณะถอย นะ ในส่วนของหลังคาแคลิบอยนะครับด้านในก็มี แม็กไลเนอร์กันรอยนะฮะที่กระบะให้ นะ อันนี้แถมไปเลยนะครับแคลิบอยตัวนี้นะ มีไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะมีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนด้วยนะครับ นะ อันนี้คันที่สองนะ นะครับ รัดยางบิดโตนขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ นะ มี ตัวนี้ปียี่สิบนะครับยางปียี่สิบสี่เส้นนะ สภาพยางก็ดอกยางคมๆเลยนะครับลึกๆเลย นะ ยางนี้จะเน้นเงียบนะฮะ นะครับ อันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับ อย่างที่ผมได้เรียนนะนะครับ น้อยนักที่จะเห็น นะครับ สภาพที่ เป็นรถแรกเข้านะครับ นะส่วนมากจะเห็นแบบสวยๆจอดหน้าร้านแล้วนะครับ นะอันนี้ผมให้ดูก่อนเก็บงานด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับว่า การคัดรถเข้ามาเนี่ย นะครับ โครงสร้างเป็นยังไงนะครับ มีชนหนักตรงไหนบ้างไหมนะครับ เอาเข้ามา ในหลายคลิปผมก็จะทำรีวิวให้ดูประมาณนี้นะฮะ ออปชั่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองคันราคา อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ อ่ะ อันนี้ก็มีรอย ตำหนินิดนึงนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับ รอยขูดนะครับ ไม่ใช่รอยชนนะ ขูดรอยเบียด นะ คันนี้ไม่แสน แสนสองหมื่นหกพันนะฮะ นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เพราะว่าเป็นรุ่น E พัท นะ นะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของสวิตช์ control นะครับ แอร์บ้างแหละนะครับ นะช่องชาร์จ ยู เอส บี สัญลักษณ์ เปิดปิด diff lock นะครับ แล้วก็ ขับ สอง ขับสี่ อ่ะตรงนี้ จอนะครับวันนี้ก็ลิงก์กับกล้องถอยนะครับ สภาพ ประมาณนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับ ในส่วนของภายในเนี่ย เราจะต้องถอดล้างออกให้หมดเลยนะครับ เบาะพวกนี้ฟอกซัก ฆ่าเชื้ออบยาทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะเอาไปจอดขายหน้าร้านนะครับ นะ ก็กล้ารับประกันนะครับว่าไม่มีเรื่องของชนหนักนะครับ นะไม่มีเรื่องของชนหนัก แล้วก็ที่สำคัญรถขับสี่มันลุยได้นะครับ นะสามารถที่จะตรวจไซต์งานนะครับ ธุรกันดารได้ นะ เป็นรถตรวจงาน ไซต์งานต่างๆ ก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของ ถนนลื่น ถนนชัน ถนนฝนตก นะ ก็ไปได้เยอะกว่า รถ ขับเคลื่อนสองล้อธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตัวฟอเอ่อยิ่งตัว Toyota พวกนี้มีดิฟล็อก ก็ไม่ต้องห่วงและในเรื่องของ อุปกรณ์ในการคือว่าง่ายเครื่องไม้เครื่องมือในการสู้นะครับ สู้ถนน สู้อุปสรรคต่างๆของทาง ที่มันลุย ต้องลุยนะฮะ ภายในนะครับ ออปชั่นตัว E นะครับในเรื่องของ Toyota เนี่ยมันจะเป็นตัวรองท็อปด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น E Plus ด้วยก็ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไปนะฮะ หกแสนห้าหมื่นนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามไว้นะครับ นะจองไว้มาดูไม่ชอบก็ คืนจองกันนะครับ นะ รถเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้าง แต่ก็เอามาให้ชมเอามาให้ดูนะครับ ออปชั่นต่างๆใช้งานได้สบายนะครับ ตัวนี้เลขไมล์ นะฮะ ตัวนี้ดูเลขไมล์แอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นจนหนาวเลยแหละโตโยต้านะครับ ตัวนี้ไมล์แสนสี่นะฮะ ไมล์แสนสี่ นะครับ นะเมนูต่างๆ จอสัมผัสตัวนี้ก็ ทำงานได้ดีนะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ นะครับ เนี่ยพวกนี้ได้หมดเลย แล้วก็ถือว่า เป็นรถสมัยใหม่แล้วนะครับ ปี สิบแปด แล้ว นะ อุปกรณ์ไฮเทคต่างๆก็มีแล้วนะครับ นะยิ่งเป็นตัวขับสี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ลุยนะ ลุยได้ อ่าแต่ตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะนะครับ ไม่ได้ไปแต่งช่วงล่าง ไม่ได้ไปแต่งล้ออะไร นะครับ เดิมแท้โรงงานสเปคนี้สเปคโรงงานเลยนะครับ พวกคู่มือยังอยู่ครบเลยนะนะครับ คู่มืออยู่ครบ นะ book service ต่างๆ อยู่ครบ นะเป็นรถที่เข้าศูนย์นะครับ ตามระยะ นะเป็นอีกรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับ เป็นทางเลือก นะสำหรับใครที่สายลุย นะ เนี่ยยิ่งมีหลังคาแคดดี้บอยเนี่ยนะครับ ก็ ยิ่งอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ เวลาเดินทางเข้าป่าเข้าอะไรนี่ก็ไม่ต้องกลัว นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่า สัมภาระต่างๆเปียกฝนนะครับ ก็ใส่แคดดี้บอยเข้าไปได้นะครับ นะ ถ้าใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ นะเข้ามา สอง คันหน้า สิบแปด นะครับ สีขาวเหมือนกันสเปคเดียวกัน นะฮะราคา หกแสนห้าหมื่น นะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้เลือกก่อนนะครับ มาก่อนนะนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะอัปเดตกันอีกรอบนึงก็เก็บงานเสร็จนะครับ วันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับ แต่ก็กล้าให้ดูในเรื่องของโครงสร้าง นะฮะ เดี๋ยวเก็บงานให้มาอัปเดตกันทีหนึ่งนะครับ สวยแน่นอนนะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ